สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2565 นายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสันผู้นำสหราชอาณาจักรนั้นได้เดินทางไปเยือนซาอุดีอาระเบียนะครับและก็มีการเข้าเฝ้าเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดีอาระเบียที่กรุงริยาด หลังเสร็จสิ้นการเข้าเฝ้าบอริส จอห์นสันกล่าวเพียงว่าเจ้าชายโมฮัมเหม็ดและรัฐบาลซาอุดีอาระเบียมีความเข้าใจต่อการที่ตลาดพลังงานโลกขาดเสถียรภาพเนื่องจากวิกฤตการณ์ในยูเครนที่ส่งให้ราคาเชื้อเพลิงทุกชนิดนั้นพุ่งทะยานสูงขึ้นอย่างไรก็ตามท้ายที่สุดแล้วรัฐบาลซาอุดีอาระเบียนั้นจะประเมินสถานการณ์ด้วยความรอบคอบโดยเชื่อว่าโลกจะไม่เผชิญกับภาวะเศรษฐกิจชะงักงันและก็ภาวะเงินเฟ้อดังเช่นที่เคยเกิดขึ้นกับสหรัฐระหว่างปีพ.ศ. 2512 ถึง 2513 นะครับ ก่อนการเยือนกรุงริยาดประเทศซาอุดีอาระเบียนั้นผู้นำสหราชอาณาจักรได้เดินทางเยือนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE เพื่อเข้าเฝ้าชีคมูฮัมเหม็ดบินซาเยสอันนายานมกุฎราชกุมารแห่งอาบูดาบีเพื่อหารือในเรื่องเดียวกันและก็มีรายงานว่าได้รับคำตอบแบบเดียวกันด้วย ทั้งนี้ประเทศสมาชิกองค์การกลุ่มประเทศผู้ส่งน้ำมันออกเนี่ยนะครับหรือว่ากลุ่มโอเปกซึ่งมีซาอุดีอาระเบียแล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้นยังคงปฏิเสธเสียงเรียกร้องของสหรัฐและก็พันธมิตรตะวันตกที่ต้องการให้ประณามรัสเซียอย่างเป็นทางการกรณีปฏิบัติการทางทหารในยูเครนนอกจากนั้นก่อนหน้านี้ทางด้านโจไบเดนผู้นำของสหรัฐนั้นเนี่ยครับก็พยายามที่จะโทรศัพท์หาผู้นำในส่วนของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็ในส่วนของซาอุดีอาระเบียนะครับเพื่อที่จะร้องขอให้ทั้งสองประเทศนั้นเนี่ยครับดำเนินการในการผลิตน้ำมันป้อนสู่ตลาดโลกมากขึ้นแต่ว่าปรากฏว่าก็ถูกปฏิเสธในการที่จะรับสายโทรศัพท์เนี่ยนะครับ ในการเดินทางเยือน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และก็ซาอุดีอาระเบียของทางด้านบอริส จอห์นสันนั้นก็ต้องการที่จะไปพูดคุยเพื่อต้องการให้ทั้งสองประเทศนั้นเนี่ยครับเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อที่จะทำให้ตลาดโลกนั้นไม่ขาดแคลนน้ำมันแล้วก็พลังงานอื่นๆเนี่ยเพื่อที่จะให้ราคานั้นเนี่ยมันต่ำลงมานะครับเนื่องจากว่าทางด้านสหรัฐอเมริการวมถึงอังกฤษนั้นเนี่ยก็ได้มีมาตรการในการคว่ำบาตรที่จะไม่นำเข้าพลังงานจากทางด้านรัสเซียจากกรณีที่รัสเซียนั้นเนี่ยครับไปเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนตั้งแต่เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับแต่ว่าอย่างที่ ได้มีการรายงานข่าวเนี่ยแหละครับว่าบอริส จอห์นสันนั้นก็เรียกว่าคว้าน้ำเหลวในการไปเจรจาครั้งนี้นะครับเพราะว่าทั้งสองประเทศนั้นไม่เอออห่อหมกกับทางด้านสหราชอาณาจักรกับบอริส จอห์นสันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับเพราะว่า รัสเซียนั้นก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันเนี่ยนะครับดังนั้นการที่ บรรดา ผู้ซื้อนะครับไปบอกว่าจะให้ผู้ขายนั้นเนี่ยครับทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ซึ่งมันก็อาจจะไม่ตรงต่อเป้าหมายต่อวัตถุประสงค์มากนักแล้วก็ทุกวันนี้ต้องบอกว่าทั้งในส่วนของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็ซาอุดีอาระเบียนั้นเนี่ยครับก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเป็นพันธมิตรกับทางด้านรัสเซียแล้วก็จีนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ถอยห่างออกจากสหรัฐอเมริกาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยครับที่ทำให้ทั้งสองประเทศนั้นเนี่ยครับตัดสินใจที่จะไม่ให้ความร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหราชอาณาจักรครับ